อ่ะพร้อมไหม
ไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะเธอดูเซ
โอ้ดูเซ
เนี่ย
เบาๆ
เบาๆ
โอเคป่ะเข้าไปได้แล้วอ่า
จ้ะ วันนี้บอกเลยค่ะเคล็ด
เออ
เอวอะเคล็ดมากแต่ก็สนุกวันนี้วันที่สองใช่ไหมที่เราเรียนกันเนี่ยคือวันที่สองเออสนุกสนานชอบ
อือฮึ ใช่ใช่ อืม แล้วคิดยังไงถึงได้ไปฝึกเรียนฝึกเดินเงี้ยครับ
โอ้ คิดยังไงใช่ไหมไม่คิดเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเห็นตัวเองในคลิปแล้วมันแข็ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหมตัวเราแข็งเราแบบอยากจะแบบอ่อนช้อยเหมือนเป็นนางงามอารมณ์รักเด็กอะไรอย่างเงี
คืออยาก้ให้มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นในเวลาแบบออกสู่กล้องหรือแบบว่าจะใช้ชีวิตประจำวันก็ตามใช่ไหมครับอะฮะเพราะว่า
ย ใช่ ใช่ใช่
แล้วคิดว่ามันเหมาะมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องแบบไปเป็นนางงามหรือไปเป็นนางแบบถึงจะต้องไปเรียนเดิน
อืมไม่จำเป็นป้าหนูบอกเลยนะ
อืม
ไม่จำเป็นว่าใครก็ได้คือจริงๆเอาใครก็ได้อยู่ที่ว่าเราอะเราออกกล้องบ่อยใช่ไหมท่าโพสมันต้องมาท่าเดินมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ไปเรียนได้
เพราะว่ามันเหมือนกับแบบว่าเราแต่งตัวดีแต่งหน้าดีแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเราบุคลิกไม่ดีนะครับมันก็ทำให้อาจจะแบบไม่ลงตัวหรือว่าอาจจะสวยไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพท่วงท่าการเดินแม้กระทั่งแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ยครับมันจะต้องเป็นองค์ประกอบที่สอดคล้องกันใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อให้เราอะเสริมบุคลิกภาพให้ดีดูดีขึ้นใช่ไหมครับอือ
ถูก ถูกถูกต้องแล้ว
ฮึๆ แล้วเป็นไงบ้างครับไปเรียน2วันนี้ได้อะไรมาบ้าง
สองวันนี้ฉันจะบอกว่าได้เยอะเลยค่ะที่สำคัญเนี่ยฉันจะต้องไปได้หมอนวดก่อนละค่ะหนึ่งคนเนี่ยเพราะว่า <laughs>
อืม
คือถ้าคนที่ไม่เคยแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะแข็งๆนิดนึงได้ไหมจะดิดจะก้านไม่มีก็อาจจะเมื่อยนิดนึงอาจจะมีเอวเคล็ดบ้างใช่ไหม
อะฮะ อือ ฮึๆ
แต่ถ้าเราเหมือนอย่างบางคนที่เขาเดินต้วมเตี้ยมกันมาอยู่แล้วอย่างนี้ก็อาจจะได้ถึงความอ่อนช้อยมากขึ้นแต่ของเราอะโชคดีตรงที่เราอะเล่นโยคะออกกำลังกายใช่ไหมพอจะได้ความแข็งแรง
อืม อือฮึอือฮึ อืม
เวลาเขย่งนู่นนี่นั่นแต่เวลาพวกที่แบบสะบัดจะดิดจะก้านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าไม่ได้ก็เลยตอนเนี้ยก็เหมือนแบบฝึกให้เรานั่งหลังตรงขึ้นมีท่วงท่าได้มากขึ้นอาจจะเด
อืม อะฮะ อือฮึ นั่งหลังตริง <laughs>
นใช่ สายหูสายตาอาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะฮะ อะฮะๆ เพราะว่ามันก็เหมือนจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อต่างๆ
อืม
movement ต่างๆในเรื่องของการเดินการแบบว่ามองการทอดสายตาจริตอะไรอย่างเงี้ยครับในการเดินเสริมเสน่ห์ว่างั้นเถอะอะฮะอ๋อ
ใช่ เสริมเสน่ห์ถูกเสริมเสน่ห์ค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากทุกคนไหมครับว่าเออถ้าแบบคิดจะไปเรียนหรือว่าจะเรียนไม่เรียนดีอย่างเงี้ยครับจะเรียนไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับมีข้อคิดอะไรที่จะฝากคนไหม
อา ก็จริงๆนะป้าเอาจริงๆนะคือถ้าใครที่เหมือนแบบต้องการปรับบุคลิกเนาะคือจริงๆอ่ะทุกอย่างไม่ว่าจะเรียนแต่งหน้าไม่ว่าจะเรียนแต่งตัวหรือว่าไม่ว่าจะเรียนทำผมหรือเรียนเดินอะไรก็ช่าง
อือฮึ อือฮึ
คือถ้าเราคิดว่าเราต้องการอยากพัฒนาตัวเองเราต้องการปรับบุคลิกภาพของเราเราอยากจะมีบุคลิกที่ดีขึ้นถ่ายรูปสวยขึ้น
อือฮึ อืม อืม
เดินโพสเดินในวิดีโอสวยขึ้นหรือว่า
อือฮึ
แม้แต่ว่าเราออกงานใช่ไหมคะแต่งหน้าเราจะต้องไปหาที่แบบช่างตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็แพงถ้าเราเรียนแต่งหน้าใช่ไหมเราแต่งหน้าเราเองได้เราเรียนโพสท่าเราโพสท่าเราเองได้โดยที่แบบว่ามือไม้เราไม่ต้องไปเก้งก้างเพื่อนได้หมดแล้วแต่ตัวเองแม่งยังไม่ได้กูไม่เอาอย่างเงี้ย
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคือมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนมันเหมาะกับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะปรับบุคลิกภาพตัวเอง
อืมอือฮึ
อยากจะเสริมให้ตัวเองมีเสน่ห์มากขึ้น